เต็มเต็มฮะ ไม่ต้องใช้ท่าไม่ตายมันจบก็ได้ ตัวนี้ก็เหมือนตัวตะกี้เลยนะเนี่ย โอ้ย รู้ไหมฮะ ผมเป็นใคร เจ้าวิทยายุทธแห่งชาตินี้ไงไอ้หนู นะครับ ได้ของนะฮะ ประมาณ ได้ระดับ เอส เอส ด้วย ตะกี้ทำไมไม่ได้ เอส เอส ด้วยอันนี้วะ หรือตะกี้เราอ่อนให้มัน ต้องเข้าใจครับ อ่อนให้มัน ฉะนั้น ส่งครับ ส่งไปดิ ได้ถุงมืออีกแล้ว โอเค ถุงมือก็ขอโทษสำหรับการที่ตะกี้ไม่ได้ถ่าย ตะกี้มีเขาสอนการค้ามด้วย โอ้ เอาเถอะแล้วแต่นะฮะ ไม่เป็นไร เรามาเล่นบอสเหรอ บอสแล้วเหรอ นี่กูสู้ไม่ทันไรกูมึงกูก็ต้องสู้บอสแล้วเหรอ normal ฮะ แล้วมึงให้กู normal เลย มีเวลาด้วย good day นะฮะ วันนี้เป็นวันที่ดีสุดๆเลยนะ ผมขอบคุณขอบคุณคุณมากฮะ มีเวลาด้วย งั้นผมรีบวิ่งละอึดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเอาไม่ข้ามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไปให้เต็มที่ฮะ ถ้าอ่อนนี่ไม่ต้องมาสู้กับผมนะฮะ ต้องเจอแต่ตัวเก่งเท่านั้น โอ้มีตัวยักษ์มาแล้วฮะ โอเคครับ เต็มที่ เต็มที่ มีตัวใช้พลังเวทแล้ว อยู่ไหน มาไม่มีแล้ว บอสฮะ บอสแล้วฮะ ทำไมอยู่ดีผมก็ไปโจมตีมันเลย อุ้ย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 มันใช้พลังเวท มีอะไร มีอะไรก็พูดกันมาตรงๆ อย่าไปมุมตรงนั้นนะมันมุมอับโอเคครับ เอาเลยฮะ อือ ยาเต็มที่ฮะ ง่ายๆครับ เดี๋ยวไปดูต่อไปเลยฮะ ตะกี้เขาให้ไปสู้ซ้ำด่านสี่อีกรอบนะฮะ รอบนี้บอสของจริงอะของแท้แน่นอนฮะ งั้นไปลุยกันเลยดีกว่า Coming I'm coming you know I'm coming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  ยิงกูทำไม อย่าให้กูเข้าไปได้นะ ลุยไม่ยั้งฮะ ซ้ายขวาหน้าหลัง เอาให้เต็มที่ ซ้ายขวาหน้าหลัง เอาให้เต็มที่ ซ้ายขวาหน้าหลัง อืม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 เอาไม่ได้ไปทางนู้นเหรอ มีการคดเคี้ยวเลี้ยวรถด้วย โอเค ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน มา ซ้ายขวาหน้าหลัง มึงมาให้หมด มึงมาให้หมด แน่จริงก็อย่ายิงดิ เฮ้ย มานี่ คอมโบเบเกอร์ฮะ เรียบร้อยฮะ ไปต่อไปฮะ ทางมันคดเคี้ยวมากเลย นี่สู้กับบอสเนี่ย เดี๋ยวเราต้องสู้กับบอสใหญ่นะ Yeah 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 เป็นไงฮะ อีก อี เอ็กซ์ พี กระจุยกระจายเลย <coughs> เอาเสียงผมเริ่มไปอีกอะ มึงก็ยังจะตีกูอีก ขอกูพักกินน้ำบ้างไม่ได้ได้ไงฮะ ไม่ได้ใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไรฮะ ไม่ว่ากัน อันนี้ไม่ใช่บอส มันคืออะไรสักอย่างนะฮะ เดี๋ยวเราวิ่งรอบหน่อยนะฮะ แล้วก็ เรียบร้อยฮะ บอสอ่อนๆ โดนจัดการไปเรียบร้อยแล้วฮะ เต็มที่ เต็มที่กับชีวิตไปเลยฮะ บอสจริงมาแล้วฮะ ตัวมัน ดูตัวมัน โห แล้วมีตัวข้างๆด้วย เฮีย แล้วรถนิดเดียว แล้วมีตัวยิงอยู่ข้างๆ ให้กูโดนยิงเล่นหรือไงฮะ มาจัดการตัวอ่อนๆให้หมดก่อนฮะ กูวิ่งก่อน วิ่งก่อน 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 โอ้ย บอสตัวนี้โหดด้วย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะเนี่ย ผัดกันตี ผัดกันลุก ผัดกันรับฮะ อืม ชาร์จพลัง ตรงเนี้ย กูอยากได้สองตรงนี้ อืม อุ้ย เต็มเต็ม โอ้ย อุ้ย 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 เฮีย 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 ออกก่อน ระวัง โอเคครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง โอเค อืม ชาร์จนิดนึง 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 อุ้ย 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 นี่แน่ รอดแล้วจ้า ยังอ่อนไปนะ ไปเล่นใหม่ที่บ้านไปไอ้สัส yeah ฮ่า คันเทะ ผ่านอีกด่านหนึ่งฮะ ผ่านด่านบอสระดับ A ไปนะครับผม ผ่านไปอีกแล้วดำดำโอเคครับ หลังจากสู้บอสเสร็จแล้วนะฮะ สู้บอสเสร็จแล้ว โอเค ถือว่าโอเค ไปปรับใหม่มานิดนึง ดังขึ้นเปล่าไม่รู้นะฮะ ไม่รู้ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคฮะ น่าจะดังขึ้นแล้ว งั้นเราจะมาสู้ stage ใหม่นะฮะ ซึ่งเขาก็ให้มาใหม่หมดเลยเห็นไหม โอ้ย เยอะ เดี๋ยวเราไปดูนี่หน่อยนะฮะ skill กูจะอัพอะไรดี นี่ก็ได้ฮะ เดี๋ยวอัพไปเลย อัพ อัพ อัพแม่งให้หมดนี่แหละ โอเคครับ เราเลเวลหกแล้ว เดี๋ยวเราไปสู้กันเลยดีกว่านะฮะ สู้กันเลยดีกว่า แล้วกูจะออกมาทำไมเนี่ย โอเคครับ เราไปสู้กันเลยดีกว่าครับ กับ stage แรก เป็นอะไรฮะ เป็นไงฮะ ด่านใหม่ ก็อะไรวะ โอ้โห โอ้โห อัศวินเหรอ รอบนี้เหมือนมาสู้ในเมืองแล้วนะครับผมไม่ได้สู้ตรงนั้นละ ใหม่ดังขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ภาพชัดหรือเปล่า ขี้เกียจมอง ไอ้เหี้ย มาฮะ ไอ้หนู ถอยไป ถอย ถอย กลับไปที่เดิมของเจ้าซะ ปืนใช่ไหมฮะ ปืน ยิงให้โดนผมกันดีกว่านะฮะ อิช สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไปเลย จะฟันมั่วทำไม นี่ตัว ตัวใหญ่แล้วฮะ ตัวใหญ่ โอเคฮะ โดน โดน รั้ว โห เยอะจังเว้ย มันจะเยอะไปไหนเนี่ย อืม เยอะนะแค่ เยอะนะแค่ เราก็เอาเต็มที่ครับ อืม ทหาร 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 แล้วไง ทหารก็ทหารสิฮะ ปืนใช่ไหมฮะ อุ้ยโดนเต็มเลย อุ้ยหยอ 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 หยอ ทำอะไรกับผม ทำไม่ได้ ทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้ ไอ้หนู อ่อนไป กลับไปหาพ่อหมอแพทย์หมอนะเถอะ กลับบ้านไปหาอะไรกินเถอะเฮ้ย ไอ้พวกออนดอย ออนดอยนะเหรอ ออนดอยนะเหรอ ไอ้พวกนี้ก็ลุมกูอยู่ได้ นี่แน่ คอมโบฮะ ไอ้นี่ก็ยิงกูอยู่ได้ มีอะไรก็ อื้อหือ เต็มเต็ม เหยียดโด บอสแล้วฮะ ทำใจฮะ ทำใจแล้วไปครับ บอสอะไรอ่ะ บอสโกเลมนะฮะ ได้ฮะ ไม่ว่ากันครับ นั่นไงกูว่าแล้วว่าโกเลม กูมึงฟันไปทางไหนของมึง แล้วมึงมาจากไหนอะ กูถามดีๆ แล้วมึงก็ยิงกูเลย โอ้ย มึงเป็นเหี้ยอะไร ถามดีๆ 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 แล้วตอบดีๆไม่เป็น งั้นโดนดีๆ แล้วกันนะฮะ ขอโทษทีฮะ โอเคครับ เอส เอส ฮะ ไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่าครับ จะให้แบบเราไปไหนใหม่นะฮะ Enchant นะฮะ Enchant มาดูกันว่า Enchant มันทำอะไรได้บ้าง มาเลยครับ ทำไงครับ โอเคครับ ผมจะลองใส่นะฮะ แล้วก็ลองใส่แค่นี้ไป แล้วก็กดเข้าไปฮะ มันก็กลายเป็น เอ้ย อ๋อ success ฮะ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ดาบเราก็ ยิ่งกว่า ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าอีกแล้วฮะ โอ้ยร้อนชิบหายเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลยดีกว่า เอาแล้วกูไม่ใส่ของกันละ อือหือ ฉลาดจริงๆ เอาแล้วกูใส่ของตรงนี้เลยก็ได้นี่หว่า โอเคครับ ไม่เป็นไรฮะ งั้นเดี๋ยวผมขอเวลาใส่ของแล้วเข้าไป stage สองเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใน stage สองนะฮะ มาละ มาถึง stage ที่สองนะฮะ มาเลย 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 นั่นมัน นั่นมันเกมเศรษฐี มาเลย มาเลย บ้านคุณดิ นั่นมันเกมเศรษฐี บอกไปกี่รอบว่ามันคือ เกมเศรษฐีเหรอ เกมเศรษฐีไม่รู้จักเหรอ ไม่รู้จักเชยมาก ไอ้พวกเชย ไอ้พวกเชย โอ้เชยมาก เชย เชยเหรอ เชย เชย ด่ากูเชยใช่ไหม กูรู้ แล้วกูจะใช้ท่าไม่ตายเพื่อ เหลือตัวหนึ่งฮะ เหลือตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ ไม่ว่ากันครับ โอเค อืมจบแล้วฮะ ไปกันต่อครับ ไปช่วยชาวเมืองนะฮะ เหมือนเรามาช่วยชาวเมือง ใช่ เหมือนเรามาช่วยชาวเมือง โอ้โอ้ what the fuck hello you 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 ทำไมเก่งจัง ไม่เป็นไรฮะ ยิงไหม มีตัวยิงด้านหลังเหรอ โอเคฮะ จัดการก่อน นี่ ตัวนี้ท่าไม่ตายฮะ เดี๋ยวเราค่อยใช้ใช้ท่าไม่ตายแล้วกันฮะ ยังไม่ถึงเวลาที่เราต้องใช้ฮะ ชึบชึบชึบเฮ้ยทำไมรอบนี้มันอึดกว่าเดิม ไม่เป็นไรฮะ เราก็อึดเหมือนกันฮะ เยอะ เยอะมาก รอบนี้เยอะมาก เยอะจริงๆ ขอบอกไว้ก่อน เยอะ เอ้ย จะมาตียิงกู กู กูเห็นว่ามีตัวยิงอยู่ด้านหลัง อยู่นิ่งเป็นไหมฮะ อยู่นิ่งๆเป็นกันไหมฮะ ถ้าอยู่นิ่งๆก็ไม่โดนแล้วฮะ เออ ฉลาดมาอยู่ใกล้ๆผม ได้ไม่ว่าฮะ ได้ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน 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 โอ้ yeah ไม่ว่ากันนะ โอเค โอเค ไอ้หนู ยังอ่อนไปนะจ๊ะ เข้ามาก็ได้เท่านั้นแหละจ้ะ ยิงเหรอ ยิงเหรอ ยิงแล้วไง ยิงแล้วไง โอเคฮะ ผมลองใช้เลือดมั่ง เหมือนไม่เคยได้ใช้มาก่อนเลยด้วยซ้ำไป ตัวนั้นแหละ เออ จะอยู่นิ่งๆเป็นไหม โอเคครับ บอสไฟแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะไปใช้ให้ไม่ตายในนั้นเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดิ อ๋อ what the fuck มีตัวนี้ด้วย เอามา โอ้เกือบไม่ทัน โอ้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 อีพี่อ้าว ปืน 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 กู กู มันเขี้ยวไอ้พวกปืนจริงๆ อย่ามายุ่งกับกูได้ไหม โอ้โห ยากเว้ย ยาก ยาก ชึบเรียบร้อยหนึ่งฮะเรียบร้อยสองเรียบร้อยสามโอเคครับ เราจะใช้ท่าไม่ตายกับบอสนะครับผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนเหมือนกัน โอเคครับท่าไม่ตายฮะ เยือ ไม่ตายซะไอ้บอสว่ามึงต้องเข้าใจพลังท่าไม่ตายของฉัน อืมเต็มเต็มฮะเอายังไม่ตาย ถึงเป็นท่าไม่ตายแต่ก็ยังไม่ตายงั้นก็เจอท่าไม่ตายสามดอกไปเลยทีเดียวนะฮะ เป็นไงฮะ เข้าใจความเก่งกาจของผมยังฮะ